อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผมนักกบอีกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้เรามีงาน เป็นปลานิลบุฟเฟ่นะครับ เป็นปลานิลไซส์กลางๆนะครับ ก็ เป็นบุฟเฟ่ห้าพันแปดร้อยห้าสิบตกได้สองคนผู้ติดตามช่วยตกได้นะครับวันนี้มาลุ้นกันนะว่าวันนี้ กบจะได้ปลานิลเยอะแค่ไหนนะครับ มาดูผลงานปลานิลครับ เหยื่อเน้นเป็นกุ้งนะครับวันนี้ ส่วนมากปลาจะกินกุ้ง พอ test ใช้กุ้งสด test นะครับ ก็เดี๋ยว ตามรับชมกันนะครับว่าวันนี้ ปลานิลจะเข้าดีแค่ไหน อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ลูกเกิดแดกแล้วมั้งเนี่ย อ่าตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่เข้า เฮ้ยเดี๋ยวนวลจันทร์นะพี่ตะเพียน เพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่เฮ้ยนวลจันทร์พี่นวลจันทร์ หางยาวๆไอตัวที่ลอยเมื่อเช้านี่แหละ ไซส์เกือบโลนะโอ้โหวิ่งยิบหาย ว้าวนวลจันทร์มาแล้ว ไซส์เกือบโล
ดูแวบๆดู
แล้วก็ตะเพียนใหญ่ ใช่ไหม อุ้ยซ้ายซ้าย
ระวังเข้า
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย
อุ้ยตัวนี้หนักอะเบ็ดใหญ่ปะเนี่ย
เบ็ดเล็กเบ็ดเล็ก
นวลจันทร์นวลจันทร์ นวลจันทร์นวลจันทร์สวยๆ
ได้ไหม
นวลจันทร์นวลจันทร์ มากดดีผ่ายนวลจันทร์ไซโลครับ อืมเรียบร้อย ไซโล
สวยมาก
เจ๋วเจ๋วเจ๋วนวลจันทร์อีกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
การใช้เบ็ดสวยมาก ใส่ ตัวนี้อะไร
ดูดู มาแล้วมาแล้ว นวลจันทร์สามสี่ตัวแล้วเนี่ย เฮ้ยเหมือนปลานิลเลย ปลานิลป่ะ
ไม่ออกดูไม่ทัน
โอ้นวลจันทร์นวลจันทร์ นวลจันทร์นวลจันทร์ นวลจันทร์สวย ไซโลกว่ากันเลยเนาะ โลกว่า โอ้โห น้ำบาน ปลากินเหมือนกันเลย ปลากินเหมือนกันเรียบร้อย เดี๋ยวอันนี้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 กินอันนี้ก็กินโอ้โหมาหน้าวัดเลยวัดเร็ว กำลังกินเลย เสียดายเสียดาย อืมโดนตัวนี้โดน ตรงนี้สิ ตรงนี้สิ
อืมหลุด
กินตัวก่อนนะ กินตัวก่อน
ตึ๊กแล้วหลุด
ตัวผู้ อ๋อหลุดพอดี โอ้ยตัวว่าเฮียอยู่ในปาก
สวย
เอาตัวผู้ ไม่ก็กิน
มาเลย
มันคาบไป
จะอ่อย
โอ้เน้นไว้เน้นไว้ เน้นไว้ เน้นไว้ แม่ โซ่ดีจัง
ใช่
ทำไมมันคางแดงๆนะผมเห็นเมื่อกี้น่าจะปลานิลนะ แต่ทำไมถ้าถ้าเกิดปลานิลก็ตัวใหญ่ <laughs> เห็นคางแดงๆอยู่นะ ถ้านวลจันทร์อีกแล้วมั้ง ลอกออกจากจันทร์ฟาดฟาด ใช่ไหม นวลจันทร์ นวลจันทร์อีกแล้ว กินตะกร้อเม็ดโฟมนี่ไหมตัวเนี้ยอ๋อตะกร้อเม็ดโฟมอ๋อวิ่งออก
มันจะโดดทำไม
วิ่งออกวิ่งออก เรียบร้อย เรียบร้อย ไซส์นี้ เอาแน่นอนไม่นี้ อีกตัวไหม อีกตัว ตอนนี้เดือดกุ้งเกี้ยงเลยเฮ้ย นานไปหน่อยร้อยหน่อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
นานไปหน่อยนะมึงเอ้ย
เรียบร้อย เต็มปากสิครับ
นานไปหน่อย
เรียบร้อย
บ่อยกว่านี้สิ
นี่ไง โอ้ยตัวนี้หนักไป นี่มีน้ำหนัก
อุ้ยเหี้ยอยู่ไหม ไปไหม ไม่อยู่
น้ำ
เอ้ย ติดคันไหนวะ นี่ พันกัน ติดเพดานปากข้างบน ก็เลยไม่หลุดทะลุ ขนาด
กินกาแฟไหมครับ
ขนาดเบียดหัวมันจะทะลุแล้วนะเนี่ย ไป อยู่ใน ไม่อยู่ในกระชัง อย่าดื้อ ดึงมือเลยดึงคันเลยจังเลยนะปื๊ดเลยนะ ต้องกินอย่างนี้แต่มันถึงจะเรียกว่ากิน มาเช้าอะไรกันลูกยิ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 ก แท้ โดนโดนโดน โดนสิ เฮ้ยเหมือนปลาดุกเลยปลาอะไรวะ ไม่รู้ตะบัดปึ้งบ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 ึ้งเนี่ย โอ้ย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 ดีนะติดน้ำอยู่ไม่งั้นไปแล้ว เฮ้ยปลาอะไรวะตะบัดดึงดึงดึง ไม่โผล่ไม่เห็นด้วย นวลจันทร์แน่เลยตัวนี้ แกะเลยพี่แกะเลย ใส่นวลจันทร์ นวลจันทร์แน่เลยตัวนี้ ไม่โผล่หน้ามาเลยอะ โอ้โหสักข้ามไปฝั่งโน้นพี่ จะติดกระชัง โอ้ยนวลจันทร์จริง สู้สู้ โอ้โหสัตว์ ยอมง่ายไหม แข็งแรง
เก้า
ตัวใหญ่ แข็งแรง หืมสุดยอดตัวนี้ ว้าเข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 ้า หายแล้ว หายแล้วเออ โอ้ยตัวนี้แม่งเกือบสองโล สองโล
ใหญ่มากดูไม่ออกว่าใหญ่
ถึงว่าแต่มัน
ว่าทำไมแรงดีจัง
ถึงว่าทำไมแรงดี โอ้โหชม เต็มไปด้านปากเลยตัวนี้ จานไซส์สวย สุดยอดสุดยอด ไม่หนักจังนินไป
เกี่ยวไม่เกี่ยวหัวดิ
ปากปากแก้มปากแก้ม อุ้ยโอ้โหไม่อยู่ ผมไม่อยู่อ่ะ กินลงปลายรหัสเลยนะ ที่ตีไป สามารถกินตรงนั้นไหมอ่ะปลายรหัส ส้มอร่อย เอามั่งเหมือนกันมั่งเหมือนกันวิ่งเลย นินไว้ตัว น้ำหวั่นไม่ได้นะหวั่นมันจะกิน มันจะพากันกินหมด อืม ได้ป่ะ อ๋อ อ๋อกันใหญ่เอากันใหญ่ น้ำเดือดน้ำเดือดตอนเที่ยง <laughs> น้ำเดือดตอนเที่ยงเฮ้ยเดี๋ยวเขากระชัง เข้าแก้มมาเลย น้ำเดือดตอนเที่ยง
แต่ก็ได้แต่นวลจันทร์
เก็บไว้พี่
นะ
เนื้อดี
ถ้าก็ได้แต่กินแต่นวลจันทร์
ใช่กินนะนี่ลำ ทำปลาส้ม อันนี้เพิ่งโยนไปเหรอ อ้าวเอาไปแดกซะแล้ว แตกโด้ เหลือแต่เปลือก เอาเนื้อไปแดกเฉยเลย มาเป็นฝูงป่ะวะ อ๋อนวลจันทร์แน่นอนตัวนี้ สะบัดสะบิ้งอย่างนี้ น้องนวลแน่
จันแน่นอน
อ่านไหลโล โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดดออกโดดออก
เชื่อไหม
ลิดเยอะลิดเยอะ
ฉลาดนะ ฉลาดนะ
ลิดเยอะเรียบร้อยเข้าสวิง
มีกระโดดด้วย
เข้าสวิง ไหนไหนแล้ว สายยาวสายยาวตะกร้อเม็ดโฟม กินเรื่อยๆนะตะกร้อเม็ดโฟมเนี่ย
เดี๋ยวพันกันมั่ว
นวลจันทร์ใหญ่ ไซโลกว่าทุกตัว อือหือโอ้โหเดี๋ยวตัวยาวเลย
พอเห็นตัวปุ๊บเนี่ยรู้เลย อืม ฉลาดจริง
นวลจันทร์ใหญ่ไซโล
จะเกี่ยว
อุ๊ยโดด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 เรียบร้อย
จะเกี่ยวไม่ทัน
ตัวนี้ยี่สกแน่ ปลานิลก็กินปลานิลก็กิน ตัวนี้ยี่สกแน่ โดดเลย ไปไหนละไปไหนละ ลมแรงแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นวลจันทร์ยี่สกอะ ดิ้นแรงจัง โอ้ยี่สกโอ้ยนวลจันทร์ใหญ่นวลจันทร์ใหญ่ ต้องมี ต้องมีโลครึ่งอะตัวเนี้ย โอ้ตัวใหญ่ว่ะผมว่าทำไมกระโดด นวลจันทร์เกือบสองสองโลมั้งตัวเนี้ย
ใจเย็น
โอ้ยเรียบร้อยครับเรียบร้อย นวลจันทร์ไซส์สอง มีสองแน่นอนตัวนี้นี่ไซส์โลแน่นอนครับท่านผู้ชม เข้าเต็มปาก กุ้งเต็มปาก ยอด โอ้กัน
โอ้ย
โอ้โหอะไรพันยี่สกแน่เลย
หางหางหาง
ใหญ่ อันยี่สก ผมนึกก็มันพันกันนะเนี่ย
น้ำล็อกของปลาซะแล้ว ตัวอังอยู่ตรงนี้เลยปลาทูมั่ง ปลาโอมั่ง
นี่ปะโอ
จังหวะมันเข้า
เช้าเงียบเลยครับ
ตอนเช้านี่ครับจริงๆนะ
แต่ตอนเขาซื้อมาเขาตกอยู่ช่วงนี้ตัวสวยๆมันเข้าจริงตรงนู้นใกล้เหยื่อก็จริงแต่ผมว่ามัน
โดนแล้วหาเลย
เสียตังค์แล้ว
โอ้มามามาอย่าดิ้นมาก
แต่ตอนนี้นวลจันทร์แพงกว่าไอ้นี่นะ แพงกว่าปลานิลเด็ก เขาไปตีลูกชิ้น
เคยทำปลาส้มอร่อย
ไม่ได้สดว่ะตัวนี้
ปลาส้มเด็ดปลาจีนก็เนาะ
โอ้ยพัน พันกันยับเฮียแล้ว
ที่ตกตอนนี้ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณใกล้ๆสามสิบที่แปดสามสิบประมาณ
โอ้โห
แดง ยังต้นขาได้
โอ้โห อะไรเนี่ย ยี่สกไซส์ โลครึ่ง พันกันยับเลย แบบผม พันกันยับเลย ยี่สกไซส์สอง กินเงือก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 ไม่น่าเป็นยี่สก
เย็นเย็นเย็น ตัวนี้เบื่อนี่แหละ
ติดเหรอ ติดอ่ะ
เบื่อนี้เบื่อตรงนี้แหละ
ตกยี่สกยี่สก
ลงนั้นดีกว่า
ยี่สกเอามาต่อก่อนพี่เดี๋ยวหลุด ตัวเล็กด้วย สกยี่สก สองโลแน่นอนตัวนี้ <laughs> หนักที่ป่าย ร้อย ตะเพียนช็อตเบอร์ดี้โอ้โหไข่แน่เลยตัวเนี้ย ท้องกลมบ่องเลย <laughs> สุดยอด เป็นกุ้งเต็มปาก อืมสายย่อนที่ปกติ สายย่อนไม่ต้องวัดโอ้โหไม่เหลือเลย ไม่มีอะไรเหลือเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮีย
เขามีเขามียอ
อืมเพียนเพียน เกือบไม่ทัน มินปะ ปากโอ้โหตัวนี้ โอ้ยเกือบไม่ขึ้น <laughs> เกือบไม่ขึ้นโอ้ยขาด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  ขาดขาดขาด
ยอมปล่อยด้วย
อีกแล้ว ยี่สกเข้าดีครับวันนี้ยี่สกนวลจันทร์ โอ้อันนี้นวลจันทร์ใหญ่เอายี่สกยี่สก ยี่สกไซส์งาม โลกว่า ไซส์โล ขึ้นมาแล้ว โดยเซียนศักดิ์ สุดยอด แต่ละตัวนี่แม่งเกือบโลแล้วมั้งเนี่ย กินอะไรไปเนี่ยท้องป่องป่อง โอ้ใช่ อุ้ย อันนี้ของแท้
ยกให้ฟัง
สองตัวอีกแล้วสองตัวอีกแล้ว
สองตัวโอ
สองตัวสองตัวใหญ่ด้วยดิ
โลโบ
อุ้ยเหี้ย อุ้ย สองตัวนี้แม่ง <laughs> ตัวเท่ากันเลย โอ้ สุดยอด แต่คิ้วก็แดก มาแล้วมันมาแล้ว แก๊งนี้มันมาแล้วต้องรีบ ต้องรีบ โอ้กินจริงด้วย ตัวในคลองเลย เฮ้ย
เยอะให้มันดิ้นเลยเยอะมันดิ้นเลย โอ้มันตัวปลารวมครับ ตะเพียนนิลยี่สกนวลจันทร์นะครับ เริ่มใกล้จะ น่าจะ สามสี่สิบโลน่าจะได้ โอ้สุดยอดสุดยอดสองคนนะครับกับพี่ศักดิ์ช่วยกันตก ไปดูข้างบนโอ้สุดยอด ว่าสี่สิบไม่อยู่ครับวันนี้